วันนี้เราจะมาทำขนมชั้นฟักทองทานกันนะคะ เราจะมาดูส่วนผสม ก็จะมีฟักทองนะคะนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปปั่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย หัวกะทิ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งมันแทนได้นะคะ เกลือป่น ใส่กะทิลงไปนะคะ เราจะนำกะทิกับน้ำตาลไปตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือป่น นำไปตั้งไฟเลยนะคะ ก็ค่อยๆคนนะคะ กวนตลอดนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เคี่ยวไปนะคะ พอน้ำตาลทรายของเราละลายหมดแล้ว แล้วก็ปิดไฟได้แล้วนะคะ เตรียมอ่างผสมนะคะ ใส่แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ แล้วก็ ผสมนะคะให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็จะนำกะทินะคะกับน้ำตาลที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ให้เขาแค่แบบอุ่นๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนเดี๋ยวลวกมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนวด ค่อยๆผสมคลุกให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆเติมไปแบบนี้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะกะทิต้องแค่อุ่นๆนะคะ ถ้าร้อนลวกมือได้นะคะ เราจะนวดอย่างนี้นะคะให้เขาเข้ากันนะคะให้แป้งกับกะทิของเราเข้ากันนะคะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนเข้ากันแบบนี้แล้วก็เติมน้ำต่อแล้วก็นวดต่อเลยนะคะ พอเราผสมแป้งของเรานะคะเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมากรองนะคะ เพื่อที่ขนมของเราที่ออกมาเขาจะได้แบบมีเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ฟักทองนะคะเราจะนำมาบดนะคะ เอาแต่เนื้อเขานะคะ แล้วก็ขูดเอาแต่นะคะส่วนของเนื้อนะคะ โอเคส่วนแข็งๆนี้เราก็ไม่ต้องเอาแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อนะคะฟักทองเนียนๆ ขูดเอาแต่เนื้อนะคะ ที่ติดอยู่ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่กะทินะคะแล้วก็แป้งที่เราผสมไว้นะคะ แบ่งออกครึ่งหนึ่งค่ะ โอเคนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้แป้งขนมชั้นนะคะสีขาว แล้วก็สีฟักทองนะคะ สีเหลืองจากฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนถัดไปนะคะเป็นการพักแป้งไปในตัวด้วยนะคะ เตรียมภาชนะที่เราจะนำขนมของเรานะคะ ไปนึ่ง ใส่ถาดนะคะวันนี้ใส่ถาดหม้อแกงนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วๆนะคะ กันไม่ให้เขาติดนะคะ เราตั้งน้ำนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราจะมานึ่ง ถาดของเรานะคะ ให้เขามีความร้อนก่อนนะคะนึ่งห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปิดฝา ส่วนของฝานี้ก็ต้องไม่มีไม่ให้มีหยดน้ำนะคะเช็ดถ้ามีก็เช็ดออกให้หมดเลยค่ะ นึ่งถาดนะคะครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะลดไฟลงเพื่อที่จะหยอดขนมนะคะ ก็กวนแป้งเราทุกครั้งนะคะ ก็ถ้ามีหยดน้ำอยู่บนถาดเราก็จะเช็ดออกนะคะ เราจะหยอดสีขาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนึ่งห้านาทีนะคะปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ฝานะคะเราต้องเช็ดน้ำออกให้หมดนะคะ ชั้นแรกนะคะ เราจะลดไฟลงแล้วก็เดี๋ยวเราจะหยอดนะคะชั้นที่สอง ชั้นที่สองเราจะเป็นสีเหลืองนะคะคนแป้งทุกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เพิ่มไฟขึ้นนะคะ เป็นไฟกลางแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เช็ดฝาทุกครั้งนะคะ เช็ดหยดน้ำออกจากฝาด้วยนะคะ ห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ ชั้นที่สองของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหยอดชั้นที่สามเหมือนกันเลยนะคะ คราวนี้จะเป็นสีขาวสลับกันไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนอขั้นตอน ชั้นที่หกนะคะ ตอนนี้ก็หยอดไปแบบแล้วก็นึ่งทีละห้านาทีเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชั้นที่ห้าแล้วนะคะ เราจะมาหยอดต่อชั้นที่หก ก็คนแป้งทุกครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะชั้นที่หกเราก็จะนึ่งหกนาทีนะคะ ชั้นที่เจ็ดเราก็จะนึ่งเจ็ดนาที ชั้นที่แปดนึ่งแปดนาทีนะคะ ชั้นสุดท้ายเราจะนึ่งนึ่งสิบนาทีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าขนมแล้ว เราก็จะตักเต็มๆเลยค่ะ โอเค สุดท้ายนี้เราก็จะนึ่งประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาที ชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะนึ่งประมาณสิบสองนาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาของขนมอีกอะค่ะ ขนมชั้นฟักทองเรานะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ยกขึ้นพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ขนมชั้นนะคะ เราต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาแกะออกจากถาดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เย็นนี่เขาจะแกะออกมายัดไม่ได้นะคะ จะติด เราก็จะตัดเป็นชิ้นได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเลยนะคะว่าขนมชั้นของเรานี่เขาจะแบบ นุ่มมากนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนเนาะ โอเค อือฮึ สามารถที่จะรับประทานรับประทานนะคะ หรือว่านำไปต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ